คุณครูเกตนะคะนางสาวอรมนตึกขาวค่ะ เป็นคุณครูสอนระดับชั้นประถมวัยนะคะ ในฐานการเรียนรู้ของระดับชั้นประถมวัยนะคะ ก็จะเป็นการ เรียนรู้ผ่านการเล่นนะคะ ปฐมวัยนะคะ ส่วนมากจะ เล่นอย่างไรให้เกิดการเรียนรู้ เล่นยังไงให้มีพัฒนาการนะคะ เราก็จะมีการทำเกมการศึกษาต่างๆนะคะ ในหลายรูปแบบเพื่อที่จะให้เด็กๆได้รู้จักการ เรียนรู้ในสิ่งต่างๆ รอบตัวยนต์หุ่นยนต์เราจะไม่ได้มองแผนที่นะหุ่นยนต์จะมองอะไร เราจะมองลูกศร คนที่มองแผนที่คือคนกำหนดทิศทางนะคะอ่ะ เริ่มเลย ยกหนึ่งครั้งเท่ากับ1ก้าว1ช่องนะคะ อ่ะเริ่มได้ ดูลูกศรให้ดีนะ
สวัสดีค่ะสำหรับฐานนี้นะคะมีชื่อว่าคลินิกหมอภาษานะคะ เราจะเป็นคลินิกวิชาภาษาไทยค่ะ เราจะมีการรักษาโรคต่างๆนะคะ ที่เด็กเป็นอาจจะเป็นโรคของคำควบกล้ำการออกเสียงรอเรือลอลิงอย่างเงี้ยให้ชัดเจนค่ะ ก็จะมีถ้าเป็นเด็กเล็กนะคะ ก็จะมีการออกเสียงของพยัญชนะว่าแต่ละตัวเนี่ยออกเสียงยังไงสำหรับเด็กอนุบาลหรือว่าเด็กป .1 ที่ยังอ่านไม่คล่องนะคะ ส่วนสำหรับช่วงชั้นที่ 2 ก็จะเป็นการทดสอบโรคต่างๆ ว่านักเรียนเป็นโรคอะไรโดยการที่มาอ่านนะคะ พอหลังจากอ่านเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการตรวจแล้วก็มีการรับยาเพื่อที่จะไปทานยาให้ต่อเนื่องก็คือการฝึกอ่านฝึกฝนเรียนรู้ เพื่อที่จะแก้ปัญหานักเรียนที่ออกเสียงคำไม่ชัดเจนประมาณนี้ค่ะ
ปลอายอปาย ปลออักกอปาก
กระดาษญี่ปุ่น โดยใช้วิชาคณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นก็คือพวกเกี่ยวกับการพับเป็นเลขาคณิตสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย ให้เกิดรูปร่างต่างๆอันนี้เป็นตัวอย่าง
ค่ะสำหรับฐานการเรียนรู้นี้เปิดบ้านวิชาการฐานอะไรคะ
ฐาน English is fun
ค่ะสแตมหันไป English is fun ค่ะ เออเอาอันนี้ให้เด็กๆทำอะไรคะ
ก็เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ฐานวิชาการของคุณครู ฐานคุณครูก็จะมีเกมให้เด็กเล่นค่ะสำหรับเด็กเล็กที่เขายังไม่ค่อยรู้ตัวอักษรนะคะ เด็กๆก็สามารถมาเล่นได้เลยค่ะ จับคู่ A ถึง Z
อ่ะเอาลองซิสแตมจับคู่ A ถึง Z นะคะ A ตัวเล็ก A ตัวใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลองดูซิสแตมลองดูซิลูกอ่ะหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมานี่ จับคู่อย่างไรอ่ะ อ้าวตัว A ตัวเล็ก
A อยู่ตรงไหนลูก A อยู่ตรงไหนคะลองเอาไปคู่กันซิทำได้ไหม
ฐานการเรียนรู้นี้นะคะ ก็เด็กๆสามารถที่จะให้รู้จักตัวอักษรก่อนใช่ไหมคะ เป็น Read It Fun ตั้งแต่ระดับเริ่มต้น
ค่ะ แล้วก็สำหรับเด็กที่เขาโตแล้วนะคะ คุณครูก็มีคำศัพท์เรื่อง
เคือค่ะ
places ค่ะ หรือว่าสถานที่ให้เขาด้วยจะมีสื่อตรงนี้นะคะ เด็กๆก็จะทำชิ้นงานคนละหนึ่งชิ้นค่ะผอ
ใช่ว่า
เป็นชิ้นงานเกี่ยวกับสถานที่
สถานที่ว่าจะเป็น park ก็อยู่ตรงไหนพอเราจะทำเป็นแผนที่ก่อนแล้วก็จะได้เอาคำศัพท์มาใส่เรียนคำศัพท์แล้วก็คำศัพท์มาใส่ตรงนี้ใช่ไหมคะเพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าสถานที่อยู่ที่ไหนอย่างเช่น
ค่ะ ใช่
house อ้าวไหนไหน house อยู่ไหนบ้านของเจ้าอยู่ไหนบ้านของหนูนะลูกใช่ไหมคะ
อ่ะสมมติอันนี้เป็นบ้านก็ได้ลูก
เป็นบ้าน เอาไหนโรงเรียนอันนี้ house
School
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 ค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับOpen House ฐานการเรียนรู้นี้ชื่อฐานอะไรคะ
ฐานโมบายกิ๊บเก๋ค่ะ
ค่ะโดยคุณครูอะไรคะ
เกษราพรจันทร์ศรีค่ะ
คุณครูสอนการงานนะคะ ก็อันนี้ฐานทำอะไรคะคุณครูคะ
อันนี้จะเป็นโมบายค่ะ ระบบโมบายนี้จะทำง่ายๆเป็น จาก
อธิบาย
กระดาษเหลือใช้ ที่ไม่ใช้แล้วค่ะมาทำเป็นโมบายแต่งห้องเรียนแต่งห้องนอนได้ค่ะแล้วก็แต่งในเปลเด็กได้ด้วยค่ะเวลาเด็กตัวน้อยๆมองแล้วเขาจะมีจินตนาการของเขาค่ะโมบายตัวนี้ช่วยระบบประสาท แล้วก็ช่วยในการผ่อนคลาย ในชีวิตประจำวันของเราได้ ถ้ามีพวกกระดิ่งเล็กๆ มันจะช่วยกระตุ้น ระบบประสาทได้ดีค่ะ
ค่ะอันนี้โมบายนี้นะคะแล้วก็เหมือนว่าเป็นงานเขาเรียกว่าเป็นงาน DIY หรือว่าเป็นงานที่เราเหลือจากวัสดุเหลือใช้นะคะเพื่อมาพัฒนาการให้เด็กลองทำเป็นรูปทรงต่างๆแล้วก็นอกนั้นเราก็เลยมาทำเป็นกิ๊บเก๋ไก่ก็คือใช้ไม้อันนี้เราเรียกว่าไม้ตะเกียบนะคะเอามาสร้างสรรค์นะคะเป็นงานเขาเรียกว่าเป็นงานประดิษฐ์ในการตกแต่งบ้านตกแต่งห้องเรียนแล้วก็ทำให้เด็กมีการพัฒนาการในการเลือกสีรู้จักการที่เราจะไม่เล่นเกมนะคะเอางานตรงเนี้ยที่เศษวัสดุเหลือๆใช้เอามาทำเป็นงานชิ้นงานขึ้นมานะคะทำให้เด็กๆก็ส่งเสริมรายได้นอกจากตรงนี้มันก็ยังเป็นการฝึกสมาธิด้วยแล้วก็นอกนั้นก็มารู้จักในการเรียนรู้บูรณาการก็คือรูปทรงต่างๆอาจจะเป็นเลขาคณิตเอามาร่วมเหมือนกับของคุณครูที่ฐานการเรียนรู้เมื่อกี้นะคะมันก็จะเป็นการต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นงานประดิษฐ์แต่ว่าอันนี้ก็จะต้องใช้
ใช่ใช่ค่ะโมบายมีหลายรูปแบบแต่อันนี้ยกตัวอย่างคือเอาเกี่ยวกับกระดาษ
เพราะจริงๆใช้เศษวัสดุอย่างอื่นก็ได้จริงๆแล้วใช้เปลือกหอยนะคะทำก็ได้หรือว่าถ้าเราไม่ใช้ธรรมชาติก็เป็นไอ้นี่ได้นะคะใบไม้ซึ่งโรงเรียนเรามีเยอะนะคะเราก็ใช้ใบไม้ในการทำได้ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับการเปิดบ้าน Open House ฐานการเรียนรู้นี้นะคะก็คือฐานการเรียนรู้อะไรคะคุณครูกนกออน
บอร์ดเกมวิทยาศาสตร์ค่ะ
อธิบายเลยค่ะวันนี้เราก็มีเด็กๆนะคะ
สำหรับบอร์ดเกมนะคะสำหรับบอร์ดเกมของเรานะคะ ก็จะเป็นพวก สื่อการสอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ การเพิ่มลดแรงเสียดทานนะคะ ความสำคัญของสิ่งมีชีวิตนะคะ ความสำคัญของสิ่งมีชีวิตว่าเป็นแบบพึ่งพาการล่าเหยื่อหรือปรสิตนะคะ แล้วก็แบบ นะคะ สัตว์ที่อยู่ขั้วโลกนะคะ สัตว์ที่อยู่ขั้วโลก แล้วก็ทะเลทรายว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ป่าชายเลนว่ามีสัตว์อะไรที่อาศัยอยู่ในสถานที่แบบตรงนั้นบ้างนะคะ
อ่านว่าอะไรคะ อ้าวเยี่ยมมากป.1 นะคะอันนี้ป.1 โรงเรียนวัดโบสถ์ค่ะอ้าวอันนี้อะไรคะ อ้าวมือเก่งมากอ่านหนังสือได้หมดทุกคำสำหรับฐานการเรียนรู้นี้คือฐานอะไรคะ
สวัสดีครับ ฐานแนะแนวแนะใจครับ
ชื่อคุณครูอะไรคะ
คุณครูศิลภพสนทองหรือคุณครูไกด์นะครับ เป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ ทำไมถึงต้องเป็นฐานการเรียนรู้แนะแนวแนะใจใช่ไหมครับ ขั้นแรกเลยนะครับฐานแนะแนวแนะใจนะครับ
เดี๋ยวเด็กๆดูอะ
เราต้องให้นักเรียนนะครับ อันดับแรกเลยรู้จักอาชีพในอนาคตนะครับ โดยการเล่นเกม CMC เซียมใจเสี่ยงทายอาชีพนะครับ โดยให้นักเรียนนะครับ เสี่ยง CMC จากด้านล่าง
อ่ะไปอธิบายเลยเดี๋ยวจะให้เด็กๆได้ลองทำนะคะ
นะครับ เสี่ยง CMC จากด้านล่างให้ขอพรก่อนและเสี่ยง CMC ว่าในอนาคตผลการทำนายอาชีพของนักเรียนจะเป็นอะไรนะครับ เมื่อสมมุติว่าได้อาชีพหนึ่งอาชีพแล้ว อย่างเช่นคุณครูได้หมายเลขหนึ่งถูกไหมลูก เราก็ดูซิว่า
อาชีพ
CMC ใบที่หนึ่งคืออาชีพ ตามอะไรลูกตำรวจนะครับ แล้วหน้าที่ตำรวจคืออะไร นักเรียนก็จะสามารถอธิบายได้ว่าในแต่ละอาชีพมีบทบาทอะไรบ้างในสังคมของเราครับ
ได้เลยหยิบเอาได้เลยอ่ะคนละหนึ่งอันหยิบแล้วถอยมา
ที่เราสามารถส่งต่อไป
คนต่อไปหยิบนะบีมหยิบเลยลูกอ่ะคราวนี้อ่ะ อ้าวได้อาชีพอะไรคะ
ได้เลขอะไรลูก
เอาห้า
เลขห้าเลขห้าคืออะไรครับ
อาชีพอะไรอ่านสิคะ
คุณครูครับแล้วคุณครูเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ของคุณครูคืออะไรครับ
คุณครู สอนอะไรคะ
สอน อะไรครับ สอนหนังสือ
ให้เป็นคนดีหรือคนไม่ดีคะ
คนดี
หรือว่าเป็นคนไม่ดีนะคะ
ครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยให้เพื่อนหน่อย